อ่าสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ถือว่าขายรถถูกๆ รถเอาไปแบบเรียกว่าอะไรทำมากินกันได้ครับผม ดีอยู่รถกระบะเยอะครับผมนี่กระบะด้วยรอบข้างผมสี่ห้าแสน ดีเซลตอนนี้น้ำมันราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นติด เอ็น จี วี จากโรงงานครับ เบนซินแล้วก็ เอ็น จี วี วิ่งเนี่ยโลนึงเนี่ยโลละบาทเฉลี่ยง่ายๆถ้ารถไม่ติดนะครับผม ถ้าไม่ติดอะเก้าสิบสตางค์มีให้เห็นนะครับผม ใครจะเอาใครจะซื้อไปวิ่งแบบรับส่งของแล้วล่ามูฟหรืออะไรก็ก็ลองดูนะครับผม คุ้มกับไปออกรถใหม่ครับผม อ่า อันนี้เป็นรถยี่ห้อโปรตอนนะครับผม Persona รุ่น Persona ปี สองพันสิบ ดูครับท่าน ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันสองระบบ ห้องเครื่องใหม่นะครับผม ใหม่เนียนกิฟ ไมล์คันนี้สามแสนห้าอาจจะดูเยอะแต่ว่าไมล์เยอะก็บ่งบอกถึงการซ่อมบำรุงที่มันถึง เพราะว่ารถไม่ได้จอดอู่วิ่งใช้งานจริงๆทุกวัน น้ำมันเครื่องก็เพิ่งถ่ายไปนะผมสามแสนห้า เฮ้ยพูดผิดสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันไม่ใช่สามแสนห้านะผม อ่าอย่างผมเคยมีเบนซ์คันหนึ่งอ่ะ ไมล์ห้าแสนเจ็ด ก็วิ่งไปนราธิวาสมาแล้วนะผมไม่มีปัญหาใดๆเลยครับ อ่ะก็คันนี้ไมล์สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันประมาณนี้ครับผม กับราคาหกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะผม แล้วก็เอกสารครบพร้อมโอนภาษี ไม่ขาดนะผมขาดเดือนหน้า ขาดเดือนสิงหา ก็ได้รถปีสองพันสิบในราคาหลักหมื่นนี่ก็ถือว่าคุ้มมาก ผมว่าถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งแบบรับงานแบบพวกส่งของแล้วมูฟอะไรเงี้ย ผมว่าไม่เกินสามเดือนน่าจะได้ค่ารถคืนแล้วครับคิดว่า ครับผม อ่าก็รถคันนี้พร้อมใช้งาน ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็มันประหยัดมาก ภายในสวยนะครับ อาจจะมีขยะบ้างนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้นะผม อ่าภายในสวย เบาะมีขาดแค่ตรงคนขับจุดเดียวเล็กๆนะผม นี่เกะเกอร์ไม่มีแตกไม่มีหัก คอนโซลสวยงามมาก แอร์เย็นครับเพิ่งไป เนี่ยเบาะมีขาดแค่จุดนั้นจุดเดียว เห็นไหมท่านแค่นั้นนะครับ แอร์เพิ่งไปทำมาเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ไปรวมเติมน้ำยาคือสาม พันสามนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปใหม่นะครับผมใช้ได้อีกประมาณ เกรดหมื่นโลนะครับผม ก็ใช้ได้อีกประมาณ แปดเก้าพันโล นะครับ ก็รถคันนี้ตำหนิก็มีแค่กระจกหน้าร้าว แต่มันไม่วิ่งครับผม นิดหน่อย นิดเดียวอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ฟิล์มมันที่หมดอายุแล้วก็ต้องไปติดฟิล์มใหม่กันเอานะครับผม แต่ข้อดีคือได้ความประหยัด แล้วรถคันนี้เป็นรถที่ สตาร์ทครั้งเดียว ติดนะครับผม อ่า ส่วนเนี่ยที่ดึงไอ้ข้างหลังอ่ะอาจจะต้องดึง สักสองสามครั้งนะผม มันฝืดเล็กน้อย รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม รับประกัน นี่ด้านหลัง อันนี้ไดชาร์จของรถอีกคันผมกำลังจะเอาไปส่งซ่อม นะครับผมถังแก๊สอยู่ในนี้นะครับ นี่ ไม่มีหมกเม็ดนะทุกท่าน หกหมื่นห้าพันบาทคุ้มกว่านี้คงจะ หาไม่ได้ครับผม แล้วก็เป็นรถบ้านแท้นะผมเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องให้ดู มันจะสตาร์ทน้ำมันแล้วเปลี่ยนเป็นแก๊สอัตโนมัตินะครับ อ้าวไม่ติดซะแล้ว ก็ไอ้แกรกแล้วไม่หมุนเนี่ยส่วนมากแปลงถ่านของไดสตาร์ทนะผม ก็ไม่มีปัญหาครับถ้าใครสนใจ ซื้อเดี๋ยวผมจะจัดการซ่อมให้นะผมไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ลองอีกรอบครับ นี่ครับไม่ได้ใช้ขาช่วยเหยียบเลยนะ แปลงถ่านแล้วครับผมไดสตาร์ทรถมันอายุสิบปีแล้วน่าจะไม่เคยซ่อมอันนี้ผมรีวิวให้เห็นกันแบบว่าความจริงครับผมไม่ใช่แบบว่าไปประมาณหลอกขายไปเนียน อะไรเงี้ยนะผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องครับ อันนี้รถตอนใช้น้ำมันอยู่นะผมอย่างที่ผมบอกว่ามียางแท่นเครื่องที่ควรจะเปลี่ยน ก็อีกไม่เท่าไหร่นะผมตามอายุมันนิ่งนะผมนิ่งเงียบ เดี๋ยวลองเร่งให้มันเป็นแก๊สดู นะครับทุกท่าน อันนี้เป็นแก๊สแล้วผม นี่ เป็นเสียงหัวฉีดนะครับผมเสียงแบบนี้ ก็นิ่งเงียบเหมือนกันนะครับผม ก็ ใครสนใจ ก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ หกหมื่นห้าพัน บาทขอบคุณมากทุกท่านสวัสดีครับ